ตู้เมนไฟฟ้าตู้หนึ่งเดินสายป้อนไปจ่ายไฟให้กับตู้ไฟ 3 เฟส 400 โวลต์ มีเมนเบรกเกอร์ขนาด 500 แอมป์ใช้สาย CV 4 แกน เดินสายในท่อ IMC การเดินสายสำหรับสาย 4 แกนนั้น ก็จะประกอบไปด้วยสาย CV 4 แกน 1 เส้น และสายดินก็จะใช้เป็นสาย CV แกนเดี่ยวอีก 1 เส้นนะคะ ทั้งหมดรวมกันเรียกว่า 1 วงจร แต่เบรกเกอร์มีขนาดใหญ่พอสมควร เลยเบิ้ลสายเข้าไปอีก 1 ชุดเป็นการเดินสายแบบ 2 ควบ แยกกันไปคนละท่อ แบบนี้ จงหาขนาดสายไฟและท่อร้อยสาย ไปที่โปรแกรม คลิก Wiring คลิกเลือกกลุ่มติดตั้ง เลือกเป็นกลุ่มที่ 2 คลิกที่โหลด เลือกเบรกเกอร์ขนาด 500 แอมป์ คลิกที่ PVC แกนเดี่ยว เลือก XLPE หลายแกน คลิกเลือกสาย เลือกสาย CV 4 คอ คลิกที่ Raceway กรอกจำนวนท่อลงไปเป็น 2 ท่อค่ะ กรอกจำนวนวงจรต่อท่อเป็น 1 วงจรต่อท่อ ในการเดินสายในท่อเกาะผนังหรือจะฝังในผนังปูน ก็ถือว่าเป็นการติดตั้งกลุ่มที่ 2 เหมือนกันนะคะ ถ้าเป็น 1 วงจรต่อท่อ ค่า CG ก็จะเป็น 1 ค่ะ เสร็จแล้วคลิกโอเค ก็จะได้ขนาดสายออกมาดังนี้ สำหรับใครที่ใช้ตารางสำเร็จรูปในหน้านี้ ที่ขนาดเบรกเกอร์ 500 แอมป์ 2 ควบสาย ก็จะเห็นว่าขนาดสายตรงกัน แต่ขนาดท่อในตารางตรงนี้จะต่างกัน ก็สังเกตได้จากขนาดสายเท่ากันตรงนี้ เขาก็จะใช้ท่อเป็น 90 มิลนะคะ ดังนั้นในตารางตรงนี้ก็แก้ไขขนาดท่อด้วยนะคะ คราวนี้จากข้อมูลเดิม ถ้าเดินสายป้อน 2 ควบในระบบใต้ดินบ้าง จงหาขนาดสาย CV และท่อร้อยสาย ไปที่โปรแกรม คลิกเลือกกลุ่มติดตั้งใหม่ ในการเดินสายในท่อฝังดินจะจัดให้อยู่ในกลุ่มติดตั้งที่ 5 นะคะ ก็ให้เลือกกลุ่มที่ 5 ค่ะ คลิกที่ PVC แกนเดี่ยว เลือก XLPE หลายแกนสำหรับการเดินสายในท่อฝังดินนั้น จะต่างจากการเดินท่อเกาะผนังนะคะ เพราะจะมีค่า CG เกิดขึ้นจากรูปแบบการวางท่อชิดกันหรือห่างกันด้วย ในข้อนี้ไม่ได้ระบุมาว่าวางท่อแบบไหน เราก็จะเลือกรูปแบบการวางท่อเป็นแบบวางชิดกันนะคะ จากนั้นคลิกที่ Raceway กรอกท่อเป็น 2 ท่อ กรอกวงจรเป็น 1 วงจรต่อท่อ กรอกเสร็จแล้วเราก็จะเห็นว่าตรงค่า CG จะไม่เท่ากับ 1 นะคะ แม้ว่าจะแยกท่อละ 1 วงจรก็ตาม เสร็จแล้วคลิกโอเค ก็จะได้ขนาดสายออกมา ดังนี้ค่ะ จบข่าว